สวัสดีครับอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับผมมาหูดำครับพี่น้อง มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องเข้าสวนครับมาเบิ่งสวนผัก ปลอดสารพิษครับ สารออร์แกนิกครับเพิ่นว่า นี่ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเริ่มเป็นแปลงแน่แล้วครับ อันนี้ครับก็ลงไม้ครับ มื้อนี้สาวเฉิ่มกับแม่เขาไปแจกของครับอันนี้จะมาเฮ็ดสวนกับเฮ็ดบ่อกบพร้อมกับบ่าวเบี้ยวมื้อนี้ ผักงามๆครับ อันนี้เป็นแถวไปครับ อันนี้เริ่มใหญ่แน่แล้วครับพุ่นแถวไปครับ นี่นะครับปลูกเป็นแถวไปครับ เป็นคันเป็นคันไป อันนี้ก็เริ่มงามแน่แล้วครับ นี่แตกกอดีดีครับพุ่น พูนครับ อันนี้ใส่แบบโฟมครับ โอ้อันนี้ตั้งก่อตั้งยอดละ พุ่น เริ่มงามแล้วครับ แต่ปลูกมันยังไม่รู้ชื่ออยู่ด้วยครับพี่น้อง <laughs> พูดนะครับ เดี๋ยวก็เขียนป้ายติดไว้ครับ
ปลอดสารพิษ
คุณ สุดครับแถวนี้อันนี้เห็นยังก่อนดีมั้ยพี่
สวัสดีครับ
เห็นยังก่อนดีโครงการบ่อกบครับนี่บ่อกบ
ว่าจะเฮ็ดบ่อเลี้ยงกบซั่นครับพี่น้อง
เอาแบบบ่อดินเลยวันนี้
อันนี้เฮ็ดแบบบ่อดินเลยครับ ตัวใดอยู่กะ <laughs> ตัวใดออกกับปล่อยไปน้ำธรรมชาติเลยครับ
โอ้ยเป็นตะเหลือไปขายมานะพี่น้องได้กินมานะครับ
เลี้ยงไว้พอได้อยู่ได้กินนี่แหละครับพี่น้อง
ครับบ่าวเบี้ยวมาเฮ็ด
เฮ็ดแบบพอเพียงเขาเนาะครับเนาะ บ่อปลาเขาก็มีละ วันนี้ก็สิลองเฮ็ดเป็นบ่อกบให้ พี่สาวเสริมมัน เลี้ยงเบิ่ง เลี้ยงกบเลี้ยงปลาไปแล้วเนาะครับเนาะอยู่ให้อยู่นาเฮา
มา ขุดหลุมกันครับขุดหลุมกัน เดี๋ยวเขาก็มาเบิ่งบ่เบี้ยวขุดหลุมเดี๋ยวไปไล่งัวเขาคอกใส่พ่อกันครับ มาพี่น้องมาเลี้ยงงัวกันอยู่กลางทุ่งครับบรรยากาศยามค่ำยามแลง อ้าว ฉะนั้นเขาไล่เป็นเขาคอกครับบรรยากาศยามแลงพระอาทิตย์กำลังจะตกครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเขาครับ ธรรมชาติดีครับ โอ้ มีเบิดครับ มาครับไล่งัวเขาคอกกันครับ ได้เวลามันเขาคอกแล้ว ไทยอยู่กลางทุ่งครับ สืบบรรยากาศบ้านนอกบ้านเฮาพี่น้อง ครับ เอ้ย แซ่บเนี่ยหมองแซ่บมันเนี่ย เข้าคอกนะครับ ร้อยแล้วครับพี่น้อง เบิ่งซ่างต่อพี่น้อง บัดนี้ไล่งัวเข้าคอกแล้วครับ ได้จักเสาแล้วซ่าง ได้สามเสาสี่เสาแล้วครับ โอ้ บ่อใหญ่ตัวเนี่ย บ่แม่นบ่อน้อยๆ ตัวเนี่ย ไม่จะใส่น้ำข้างหลังอีกตัวครับ อันนี้ก็จะเป็นนานผักเลยครับนี่ เป็นผักเบิดครับ ยังลงมาแล้วครับนี่ กองเบิดก่อนครับ กองอีกอยู่ ว่าจิปลูกจะได้ขายบ่ครับพี่น้อง รอเบิ่งครับ เพิ่นว่า 45 มื้อได้เก็บซั่น เอาได้พออาทิตย์ละบุนี่ครับ นับได้จักแผ่นซ่าง
โอ้ คำนวณมา เดี๋ยวนะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
หกเป็น 12
หนึ่ง สอง
สาม
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
18
ไป 10 เลย
10 20
ตีไป 20
32 แผ่น
32 แผ่น
โอ้
32 แผ่นได้เลย
ไปครับ ต้องไปหา ใส่คานกลางบ่ ใส่เสากลางบ่
ฮะ
หรือบ่ใส่
เดี๋ยวต้องลองใส่แผ่นมันก่อน แล้วเราจะค่อยใส่ตัวนั้นค้ำบ่
โอ้ เอาลองเบิ่งครับ
นะครับเนาะ หาแผ่นก่อน
บ่กบเฮา
ใส่แผ่นกระเบื้องอันบ้านเก่านะครับ พี่น้อง ลดต้นทุน <laughs> ขอซื้อเพิ่น
นี่นะบ่อกบเฮา
บ่อกบเนาะครับ เดี๋ยวถ่าชมกันไปเรื่อยๆ เนาะครับพี่น้อง ว่าจะเป็นจังได
เบิ่งบ่อกบแล้ว
บ่อกบเฮาเลย
เอาไปเบิ่งปลาอยู่สาครับ มีทุกอย่างครับ ปลาก็มี ไก่ก็มี
ปลาอยู่สาก็มีตัวใหญ่เลยครับ
ไปครับ ไปเบิ่งปลาครับ นี่พี่น้อง บักต้องเฮาก็สิได้กินหมากอยู่แล้วครับ ปีนี้บ่เกิดจักหมากครับ แต่บ่มีเขาเกิดละ หน่วยบักใหญ่อยู่กว้างพุ้น เขียวดีครับ พุ้น สีดานั่นครับ มาครับ ปลาอีสาเขาก็มีแล้วพุ้น บุบบับบุบบับละ ตัวใหญ่ขึ้นมาบ่ครับนี่ คือบ่เห็นขึ้นมามื้อนี้ นี่ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว เบิ่งปลากินเหยื่อแล้วก็เพลินดีพี่น้อง สีดากระดกดีนี่พี่น้อง เป็นหมากเป็นไหนครับ เต็มเลยแต่แปลกพันธุ์นี่ เกิดตลอดแต่พันธุ์นี้บ่ค่อยเกิดครับพันธุ์มีเม็ด หากไปกินน้ำพันชุดหนึ่งว่าหญ้าหลายนี่ครับหญ้ากัน คุณที่หญ้า หมากเกิดลงไปนี่ เกิดน้อยเดียวนะครับ ไปไพ่เบิ่งมีพี่น้อง นี่ครับหมากใหญ่เลยเด้ครับขนุนเฮา แต่หำเพิ่นได้หลายครับ นานได้เก็บได้กินเอาอยู่นำเพิ่นเด้อพุ่น หน่วยใหญ่ดีครับ พาเบิ่งสวนของลุงต้อยครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องเข้าสวนอย่างเดียวนะครับบ่ได้เฮ็ด พามาเบิ่งผลผลิตเฮาครับ พุ่นในหน่อไม้เกิดครับข่า ก็เกิดแน่แล้วครับปูน
พาพี่น้องชมสวนบ่มื้อนี้
พาพี่น้องชมสวนครับมื้อนี้ นี่เริ่มปลูกลงไปเรื่อยๆครับ
กำลังเฮ็ดฟาร์มกบ
ไปพี่น้อง
ครับน้อง
เขาไปเลาะเบิ่งบักถั่วเขาเก็บบักถั่วนะครับ ผักหวานกำลังติดครับนี่ ผักหวาน บักถั่วแก่บ่ครับ เอ๊หน่วยอ่อนเพิ่นน่ะ ยังเหลืออยู่ครับ ผักหวานเฮาต้นนี้ แตกยอดดีครับ ผักติ้ว ติ้วก็แตกยอดนะครับ ติ้วมอนหรือติ้วอย่างนี้ครับเพิ่นว่าติ้วกินธรรมดาบ้านเฮานี่นี่ เป็นต้นจังซี่ครับ นี่ผักติ้วครับ ถั่วพูครับ นี่บักถั่วพู เป็นหมากแล้วไปพี่น้องครับเบิ่ง ดูครับพี่น้องบักถั่วพูเกิดแล้วไปครับ ถั่วแฮครับ เดี๋ยวต้นมะเขือเขาสะเป็นแถวมันนี่ครับ3ต้น เด้ โอ้เป็นแถวครับ นี่ต้นละมุดติดแน่แล้วครับลำไยครับ นี่มีบัดครับนี่ปลูกต้นพืชใหญ่เขาได้กินครับ พืชน้อยบ่ได้กินครับมันดินแข็งหลาย อันนั้นก็มันครับ แถวลุ่มไปเป็นมะพร้าว มะคงสะเสื่อมปลูกติดเบิดแล้วไปครับพี่น้องเบิ่งครับ ติดแน่นะครับนี่ ปลูกเป็นแถวเป็นแนวเป็นอยู่ครับเนี่ย พูนครับ นี่แหละครับสวนเขาแบบเฮ็ดง่ายๆยังบ่มีหยังครับ <laughs> ยังบ่เป็นรูปเป็นร่างปานใดครับ วิวครับ นั่นก็กลางทุ่งก็จะเอาเฟืองกันแล้วครับพูนเกี่ยวเขาเบิดแล้วครับพี่น้อง บ่เหลือเบิดแล้วครับพูน เบิดทงเบิดนานะครับ บรรยากาศอยู่กลางทุ่งของพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งวิวแล้วก็เบิ่งบ้านสวนเนาะครับนี่เด้ นี่นะครับบ้านสวนเขาก็ได้ อยู่แบบว่าง่ายอยู่กลางทุ่งครับ <laughs> นั่นคือยีวินบ่อกบแล้วครับสวนครัวเขาครับ นี่ก็มองตากปลา ไม่ได้ไปไสครับมื้อนี้เข้าไปให้ในบ้านให้แม่กับสาวเสื่อมเข้าไปครับ ที่นี่ก็พากันเฮ็ดเวียกอยู่นะครับ อันนี้เฮ็ดวางแผนบ่อกบเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้บ่อกบ บ่แม่นน้อยๆนี่พี่น้องบ่อนี่ ใส่ประมาณ30แผ่นบ่นี่30บ่ได้ก็บ่เบี้ยว
ประมาณ32แผ่นหมดแล้วครับ
32แผ่นซั่น
การระยะคำนวณง่ายๆนะครับเนาะ นับเบิ่งเลย ใส่แผ่น
เขาคือบ่โอบนอกก็วะ
ฮะ
คือบ่โอบนอกเสาเอา
โอบนอกเสาหมดแล้ว
เฮ้ยละ
อันนี้ขุดร่องมันไปกันครับ ยามเขาได้แผ่นมาแล้วเขาก็ เอามาปักเรียงเลย
บ่มีออกแท้หรือออกอยู่บ่
<laughs> อันนี้ยังบ่มั่นใจปานใด
ย่านแต่ออกเบิดพี่น้อง
อันนี้ต้องรอกันเบิ่งไปอีกครับ
เขาจะฝังท่อปะ
ฮะ
ฝังท่อปะ
ฝังท่อให้น้ำไหลป่ะ
น้ำไหลออกข้างปะ
บ่เขาบ่ต้องขังก็ได้ เวลาน้ำเพิ่นนั่นขังกันเขาก็ ตักหดพักเอา
บ่โอ้
ไอ้เหยี่ยวกบ
โหมีเป็นปุ๋ยอีกครับบ่าวเบียวว่า
เพราะว่าเป็นบ่อน้อยนะครับพี่น้อง
บ่น้อยดิ
กับบ่น้อย
ได้100ตัวปะ
ฮะ
ได้เกินบ่นี่เนาะ
อู้ร้อยนี่ได้ครับร้อย
ร้อยได้อยู่ท่านบ่าวเบียวว่า
เลี้ยงไว้กินครับพี่น้อง เดี๋ยวกินกับขายน้ำเนี่ย
โอ้
จะกินเป็นยังไงนะครับเนาะ
พอได้ค่าอาหารด้วย
เขาต้องเอาให้ครบตัว ปลาบ่อปลาเขาก็มีละ เอาบ่อกบได้จังไหม
ข้างเทิงนี่เอายังมุง
ซึ่งมันนี่กบอึดละ
ฮะข้างเทิงเอายังมุง
ทั้งเทิงบาเบลว่าสิ อันต่อเติมก็สิหาผ้ายางนะครับพี่น้อง
พยางวะ
ผ้ายางหรือว่าผ้าสแลมเอา
แต่นั้นมาไป
ให้เพิ่นเป็นธรรมชาติที่สุดนะ
โอ้
ครับ ถ้าพื้นบาเบลก็สิบ่ได้ปูนี่นะ
เอาพื้นแบบนี้เลี้ยงแบบธรรมชาติเลย
ธรรมชาติไปเลยครับ นี่แต่ว่าไอ้เฮ็ดเป็นขอบมันไว้ซื่อ เฮ็ดล้อมมันไว้ซื่อ
นี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้บ่มีหยังครับพามาเข้าสวนแล้วก็พามาเบิ่งพี่บ่าวเบี้ยวเฮ็ดบ่อกบแล้วก็ พาเบิ่งสวนผักออร์แกนิกเขาครับ
ฝากเป็นกำลังใจนะครับ
ครับ คลิปนี้ก็ ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยนะครับพาเลาะเบิ่งสวนครับ
ครับ
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ